ทำไมไม่ล่ะลูกหนูมีมาม่าแล้ว
กาแฟสะเดิดครับพี่น้องกาแฟสะเดิดครับเช้านี้ รวมทีมครับ แก๊ง
หนูมีมาม่าแล้วหนูก็เลยไม่ไป
กาแฟสะเดิด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหรือยัง
ผู้ชายสิ
ใช่
เอ้า
ไม่รู้อีกเลยว่าผู้ชาย
มาเว้ย <laughs> เอ้ยเอาเยอะแก้ววะไป
โอ้ราชเสด็จ
เอาเยอะแก้ววะ
โอ้เอาหลาย
ราชเสด็จ
วันนี้มามาทะเลไม่รู้
โอ้ย
เอาอุ่นเนี่ยอุ่นก็ได้ตัวอุ่นไก่พี่น้อง สะเดิด
พญาใหญ่เพิ่นบ่กิน
กับหมู่พวก
ชอบ
ผู้จัดการโตโยต้าครับเพิ่น ได้ลูกติดมานำครับ
ยังบ่กินกาแฟบ่
แต่ทราบว่า
พญา
มานำกาแฟสะเดิดกัน
โอ้ยมาห่อนเนี่ยเนาะ
เสวนาภาพเพลิน กินกาแฟกับเขาวะเนี่ย
ไม่ได้ไปเอาขนมในรถ
กาแฟกับเขาวกับพี่น้อง
เอาไหมครับ
กาแฟสะเดิด
แล้วไปเอาขนม
เออเอาขนมเอาขนม มามาเด้อพี่น้องเด้อกาแฟสะเดิด เออ
รถอยู่นี่เองนี่ นี่รถอยู่
มันบ่ฮ้อนปานใดเว้ย
เดี๋ยวไปเอามาให้
เอ้าเมื่อได้เห็นมามาแต่เช้าเนี่ย <laughs> นะครับ
โอ้ยหากิน
ของแซ่บของครอบครัวครับพี่น้องมามาครับ อีกหลายเชื่อเรื่องวันนะครับวันนี้
กินแล้วก็สด
อยู่ที่แวงน้อยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง